โอเค วันนี้ I Love to Go Shop ขายของก็มาเจอกันยามวิกาล
เออเฮ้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 อ
ไอ้เสียง
เล่าเรื่องผี
ไอ้เสียงนั้นเนี่ยนะ คือวันนี้เนี่ย I Love to Go Shop เนี่ยจะมาขายของจะมาขายสินค้าชิ้นหนึ่งขายของยามวิกาลงาน
ยามวิกาล ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมากันกลางคืนขนาดนี้ด้วยฮะ
สคริปต์มันเขียนไม่ทัน ก็คือเราจะมาขายของอย่างหนึ่งซึ่งหลาย ๆ คนก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ใครที่ไม่รู้จักก็ดูคลิปนี้ต่อไป ใครรู้จักอยู่แล้วก็ก็ดูกันเถอะนะ ดูกันเยอะ ๆ สินค้าที่เราจะเอามารีวิวกันวันนี้ก็คือเป็นขา Mogopod ของแบรนด์ iFootage มันหน้าตาเป็นยังหยิบขึ้นมาสิ
ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันอาจจะเรียกว่า Monopod อะไรอย่างเงี้ยนึกว่าพี่ก้าวเรียกผิด
<laughs> ก็เลยแก้อยู่เลยค่ะ
แต่จริงๆมันเป็นโมโก
Mogopod
Mogopod ไม่ใช่ Monopod
ใช่ ไม่ใช่
แต่แนวหน้าตาเขาเป็นเยี่ยงนี้นะคะ
อืม
แมว
ตอนแรกเราเห็นเราก็รู้สึกว่า เราก็ไม่รู้มันคืออะไรอาหารทางนี้หน่อยให้เห็นแบรนด์ เราก็ไม่รู้มันคืออะไรใช่ป่ะ เราก็แล้วมันยังไงอะไรที่ไหนอะไรอะไร <laughs> แล้วหลังจากที่เซลล์เขา demo ให้ดูมันก็ทำให้เราว้าวพอสมควร แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกอยากได้ แล้วก็คิดว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะอยากได้ถ้าได้เห็นว่ามันใช้งานยังไง Mogopod มันคืออะไรก่อนไอ้ตัวนี้มันคืออะไร มันก็คือขา Monopod ที่สามารถปรับใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็เป็นขาที่มีการยืดหด แล้วก็ล็อกขาได้อย่างสะดวกรวดเร็วมาก ไอ้ฟีเจอร์เนี้ยค่อนข้างสะใจ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวค่อยทำให้ดู มันเป็นที่เขาเรียกว่า Monopod นั่นแหละ มันดียังไง ซูมดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราแยกให้เขาดูเป็นชิ้นดีไหมมันจะแยกได้สี่ชิ้น
ได้ได้แยกเลยก็จะมีตัวขาตั้งหลัก
อ่า
แล้วก็ตัวฐานขาตัวฐานสามขาเนี่ยตัวเนี้ยแยกมาเลยมะ
ฐานขา อ่ะเดี๋ยวเบนจะแยกให้ดูแกะซองออกมาหน้าเป็นงี้ใช่ไหม
โอเค
เราก็ปลดล็อกมัน
เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
อุ้ย
อันนี้คือ
อ่ะหลุด
ตัวฐานสามขา
อ่ะแล้วเราก็ต้องเราก็แกะตรงนี้ได้ด้วย
โอเคแล้วก็หัวบอล
อันนี้คือหัวบอล
อันนี้คือหัวบอล อันนี้คือหัวบอล
เสร็จแล้วก็มีจุกตรงนี้
แล้วก็จุ๊บสีส้มเนี่ยพอมันแยกชิ้นส่วนแล้วเนี่ยมันก็จะได้ออกมาสี่ชิ้นอย่างนี้จุ๊บสีส้มแล้วก็หัวบอลแล้วก็ฐานสามขาแล้วก็ตัวขาตั้งหลักที่ให้มาเยอะขนาดนี้มันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างโอเคเรามาดูกันทีละอย่างใช้เป็นขา
สี่ชิ้น
Monopod แบบปกติ ทำยังไงถอดทุกอย่างออกให้หมดแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาจุ๊บสีส้มเสียบไว้ที่ด้านล่าง
ด้านที่นิ่มๆตรงนี้จะเป็นด้านบนนะ
อ่า
อ่าด้านล่างก็คือตรงนี้
ตรงนี้นะ
เบนก็จะเอาจุ๊บสีส้มเนี่ยเสียบไว้ตรงนี้ ปุ๊บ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 
จุ๊บสีส้มอันเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นฐานเป็นฐานให้กับตัวขาตั้งของเราอ่ะครูลองกางขาก่อน อ่าอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเห็นครูหมุนเมื่อกี้ป่ะอันนี้เป็นจุดเด่นเป็นฟีเจอร์ที่แบบสุดยอดของตัว Mogopod เพราะว่ามันสามารถกางขาได้สะดวกแล้วก็เร็วมากแล้วก็ล็อกได้ทันทีอ่ะครูทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง สมมติว่าครูจะหด
สมมติจะหด
อ่ะ นี่กลาง อ่า
แล้วก็ปิด
เอาไหมหด เฮ้ย กลางเฮ้ยนี่
เวลาอยากจะเล่นเบสบอลเนี่ยก็ทำอย่างนี้ แล้วก็
อะ
ตีเบสบอล <laughs> ไม่อยากจะลำกระบองก็อย่างนี้
ไม่ใช่ละ เอออ๋อใช่กีฬาของคนวัยเราลำกระบองมันกางได้อย่างเงี้ยแล้วเราสามารถเลือกความสูงก็ได้นะอันนี้มันอาจจะเราอาจจะสูงมันสูงไป
อ่า
หดลงนิดนึง
แล้วก็อาจจะหด
เอาตามความสูงที่ครูถนัดเลย
ก็คืออาจจะประมาณสัก
เออ
ขนาดนี้ก็ได้ เนี่ยแล้วเราก็หมุนล็อกกรึ๊ก
เออเอาวางแค่นี้อันนี้ก็คือปรับความสูงได้
แล้วก็กล้องติดตรงนี้
เราเอากล้องติดเข้าไปที่หัว
เนี่ย
สังเกตดูมันจะอ้วนๆเนาะตรงที่จับตรงนี้มันอ้วนพอดีมือนิ่มมือด้วยการรับน้ำหนักของขา Mogopod อันนี้คือ สามจุดห้า กิโลแต่ว่าที่เราเคยเห็นเราจะพูดดีไหมอะเราเคยเห็นบางคนเขาใช้รับน้ำหนักเลนส์ใหญ่ๆได้อะ
เรายังไม่เคยเห็น แต่เดี๋ยวเราก็เราก็จะพาไปดูด้วยใช่ไหม
ดูคนคนนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน
อ๋ออันนี้คือกล้อง ห้า ดี Mark ทรี กับ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ
อ่า
ไม่ได้ใส่หัวบอลนะ
ไม่ได้ใส่
เอออันนี้ก็วางเข้าไปเลยโป๊ะ แล้วก็หมุน
เออ ฉลาดเหมือนกันเนาะ พี่ก็ยังคิดว่าถ้าหมุนกล้องนี่มันลำบาก <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะหมุนเสร็จ
หมุนอย่างนี้ ฉันเวียนหัวมันพอดีโอเค
ขันให้แน่นหนาให้มั่นใจว่าอย่างเงี้ยแหละแน่นแล้วไม่หล่นโอเคอะครูลองยืดหดขาดิสมมติอ่ะตื่นเต้น
อึบอึบ
อ่าอยากได้เตี้ยๆอ่ะอยากได้สูง
อ่ะสมมติอยากได้เตี้ยๆ
ๆเออ อ่าเสร็จเลย
ล็อก นี่
อย่างนี้
แล้วเราก็มานั่งยก
แล้วเราก็นั่ง
โอ้
<laughs> อย่าอย่าโชว์ status ป้าอย่า
อ่ะสมมติว่าจะถ่ายแบบสูงๆ แล้วก็อย่างนี้ หา
อ่ามันง่ายมากเลยแล้วก็คิดดูขา monopod บางยี่ห้ออาจจะต้องมานั่งหมุนทีละปล้องอ่ะใช่ไหมหรือว่าอาจจะต้องนั่งเก็บทีละปล้องอะไรแต่อันนี้คือสะดวกมากคือหดยืดหดแบบเหมือนกับหมุนกึกเดียวก็ได้ระดับความสูงที่เราต้องการได้เลยแล้วก็ล็อกทีเดียวต่อมาใช้เป็นขาตั้งแฟลตได้
ใช่
เอากล้องออกแล้วเดี๋ยวเราจะติดหัวบอลเข้าไปทีนี้จะขันหัวบอลเข้าไปเนี่ยที่มีรูอยู่ตรงเนี้ย เราก็หมุนหัวบอลเข้าไปที่ตัวขาหลัก
อ่า เอาให้แน่นเปี้ยเลยนะ
แน่นเปรี้ยอย่างที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะต้องติดขาสามขาเข้าไปที่ฐานด้วย
เพื่อที่ว่าเราจะได้ตั้งมันได้
ใช่ตั้งมันได้โดยที่เราไม่ต้องถือไงเป็นขาตั้งแฟลตอะอย่างที่บอก
ตั้งแฟลต อ่าเป็นเป็นก็จะกลับเอา เอาตูดขึ้นมานะแล้วก็จะเอาปุ่ม
เอาจุ๊บ
แดงเนี่ยออกหยิบอันนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้
ขันเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่อังอันนี้ก็เปิดเพลงโดเรมอนไปด้วยอังอังอัง โดดเดวดาย
หมดแล้ว เสร็จแล้วเราก็ต้องล็อกด้วยนะอันนี้เราก็หมุนมา
เราก็ต้องล็อกใช่ป่ะ โอเค เวลาล็อกเนี่ยไอ้ตัวฐานตรงเนี้ยมันจะเข้าที่เข้าทางมันตรงกับไอ้เนี่ยเนอะ
ใช่ขาเนี่ยมันจะจะโดนล็อกงี้มันก็จะพับไปไม่ได้
แล้วมันก็ล็อก ตอนนี้มันตั้งได้แล้วเห็นปลาสามขาอยู่อย่างนี้เดี๋ยวเราจะติดแฟลชเข้าไป
เพื่อความสะดวก ประมาณนี้อ่ะ
ทีนี้จะพูดนิดนึงอ่ะเราแนะนำว่ามันควรจะติดเป็นขาตั้งแฟลตเพราะว่าเราลองยืดสุดอ่ะแบบให้มันสูงมันค่อนข้างโคลงเหมือนกับมันตะแววตะแบวตะแบวอ่ะ <laughs> คือมันตะแววอย่างเงี้ยมันมันไม่นิ่งอ่ะก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเอามาติดกับค่ะกับกล้องใช้มันเป็นขาตั้งกล้องอ่ะไม่เหมาะเป็น tripod เงี้ยไม่เหมาะเลยก็ที่จะใช้
อืม
apply ใช้ได้อย่างคือทำเป็นขาตั้งแฟลตได้แฟลตจะสั่นอะไรก็ไม่เป็นไรใช่
มันสูงหน่อย
ไม่ได้มีผลนะ
ใช่
อย่าติดล่มเข้าไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปถ่าย outdoor เจอลม ล้มแน่ๆทั้งแฟลตทั้งขาไหนลองปล่อยดิ เออ
ที่เราติดไว้กับหัวบอลน่ะเพราะเผื่อว่าเราจะแฟด
ปรับองศาของแฟลตนะ
เออ สักนิดนึงตอนนี้เบนก็เอาแฟลชเนี่ยไปติดอยู่กับ Mogopod เรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้แล้วก็ปรับให้มันเอียงลงมานิดนึง แล้วก็หันตัวแฟลชเนี่ยเข้าหากล้องซึ่งเดี๋ยวเบนจะไปยืนตรงโน้นหันตัวยิงแสงอ่ะไปทางที่เก้าซึ่งอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวจะยิงเข้าเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศาเข้าที่ที่เก้าจะควบคุมพลังแฟลชจากตัวกล้องตัวนี้อันนี้ เจ็ดร้อย ดี
มันมืดใช่ไหมต้องยิ้ม
มืด
ยิ้มถึงจะเห็น
เห็นหน้าไอไหมยิ้มไว้นะ <laughs> เดี๋ยวโฟกัสไม่โดนเบนก็ต้องกลับกล้องมาทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวตัวแฟลชมันจะไม่ได้แบบไม่ได้ trigger เราก็เลยต้องหันกล้องมาด้านนี้มันอาจจะไม่ค่อยถนัดหน่อย เรียบร้อย
จบแล้ว
จบแล้วสรุปว่าขาตั้งแฟลชเนี่ยใช้ได้จริงๆ
เป็นขาตั้งแฟลชได้จริงใช้งานได้จริง
อืม คืออันนี้ก็คือเราเอามา test แบบ outdoor เลยเป็นที่แบบที่สูงแล้วก็มีลมพัดมาตลอดมันก็ยังดูไม่โคลงเคลงอะไรนะก็ใช้ได้ยังไม่ล้มแฟลชยังอยู่ดี
เออ ใช่ ใช้ได้ อยู่ โอเคทีนี้เราก็จะมาสู่ขั้นตอนของการ test กันดีกว่าว่าไอ้ตัวขา monopod ตัวเนี้ยเอา test ไปปกติก่อน ก็คือว่าเราจะเสียบไอ้จุ๊บเนี้ยเข้าไป แล้วก็ใช้มันเป็น monopod แล้วก็มาดูว่าใช้กล้อง
อ่ะ
ห้า ดี ติดกับเลนส์ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ ลองถ่ายดูว่ามันภาพสั่นไหวหรือเปล่า เราจะลองลด speed shutter ลงไปเรื่อยๆ เราลองดูว่าในสาม stop อันเนี้ยไอ้ขาตั้งตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราถ่ายภาพได้คมชัดหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาถ่าย test กันดูนะ ตอนนี้เบนอ่ะใช้กล้อง ห้า ดี Mark ทรี ติดกับ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ แล้วก็จะปรับ speed shutter อยู่ที่ หนึ่งต่อแปดสิบ ใช้กล้อง ห้า ดี Mark ทรี ติดกับ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ ซูมไปที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ speed shutter ใช้ที่ หนึ่งต่อแปดสิบ เดี๋ยวเบนจะลองถือถ่ายดูก่อน อ่ะเดี๋ยวเบนจะลองซูมเช็คดูนะว่าเบลอหรือเปล่า โอเคคมคมชัด คราวนี้เดี๋ยวเบนจะลด speed shutter ลงหนึ่ง stop ก็คือจะถ่ายที่ หนึ่งต่อสี่สิบ ซึ่งตามหลักแล้วถ้าเราถ่ายที่ หนึ่งต่อสี่สิบ โดยที่บิดทางยาวโฟกัสไปที่ เจ็ดสิบ เนี่ยมันจะต้องเบลอ ดูซิว่ามันจะเบลอหรือเปล่า นี่คือเบลอปะ แต่เป็นว่ามันก็ดูเบลอนะพี่บอมลองเทียบกับ พี่บอมลองเทียบกับภาพนี้ เบลอ
เออ
เบลอโอเคหนึ่งต่อสี่สิบเบลอไปแล้วเออแต่เบนก็รู้สึกว่ามันก็แบบไม่ได้เบลอถึงขนาดโอ้โหเบลอแบบ เยอะๆเลยมันแบบเบลอนิดๆคือตาไม่คมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเบนจะลองใช้ Mogopod แบบขาเดียวก่อนแล้วก็ถ่ายที่หนึ่งต่อสี่สิบดูซิว่าคราวนี้จะเบลอหรือเปล่าหมุนมันออก มันออก เอาปุ่มอันเนี้ยใส่เข้ามาตรงนี้ แล้วเบนก็จะเอาหัวบอลนี้ออกติดแบบไม่ใช้หัวบอล สูงไป <laughs> สูงไป สูงไป ลดหน่อย ได้ระยะของตัวเองละประมาณนี้ setting ของเบนตอนนี้ก็คือ speed shutter หนึ่งต่อสี่สิบ ค่า F สองจุดแปด แล้วก็ ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย ทางยาวโฟกัส เจ็ดสิบ ดูสิว่าจะเบลอหรือเปล่า หนึ่งสอง เบนว่ามันคมตาพี่ก้าวดูคมกว่าตอนที่ไม่ได้ใช้ Monopod ตอนที่ไม่ได้ใช้ Mogopod นะใช้ได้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 ถ้างั้นในเมื่อมันคมแล้วเดี๋ยวเบนจะท้าทายอีกคือลงไปอีกหนึ่ง stop ก็คือหนึ่งต่อยี่สิบดูซิว่าจะเบลอหรือไม่เบลอ ตอนนี้เบนใช้ speed shutter ที่หนึ่งต่อยี่สิบค่า F สองจุดแปด ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย ทางยาวโฟกัสที่เจ็ดสิบ ดูซิว่าจะเบลอหรือไม่ น่าจะเบลอนะน่าจะเบลอแล้วล่ะถ่ายไปครั้งแรกเบลอแล้วเดี๋ยวจะขอโอกาสอีกสองที อันนี้จะเป็นทีที่สองนะที่จะถ่ายดูซิว่าจะเบลอหรือเปล่า เบลออันนี้เบลอหนักกว่าเดิม <laughs> เอาอีกทีทีเดียวทีสุดท้ายละ มีเบลอไหมนะ
เบอร์เบอร์
ทำไม่ได้แล้วสรุปว่า ภาพที่ไม่เบลอเนี่ยก็คือได้แค่หนึ่ง stop ก็คือ speed shutter ที่หนึ่งต่อสี่สิบถ่ายที่ทางยาวโฟกัสเจ็ดสิบตะกี้เนี่ยเป็นทดสอบถ่ายทางยาวโฟกัสเจ็ดสิบใช่ป่ะถ่ายที่หนึ่งต่อสี่สิบ มันไม่เบลอ
อ่า
แต่พอปรับไปที่หนึ่งต่อยี่สิบแล้วมันก็เบลอถ่ายไปสามครั้งก็ยังเบลอ
อ่าอ๋อหมายถึงว่าใช้ขา monopod แล้ว
ใช่
คราวนี้ก็อาจจะไอ้นี่เนี่ยที่มันได้มาก็น่าจะเป็นตัวช่วยป่ะ อันนี้ก็ไม่รู้นะทางผู้นำเข้าเขาก็ไม่บอกว่าอันนี้มันจะช่วยทำให้มือนิ่งขึ้นหรือเปล่า อาจจะช่วยบ้างไม่รู้แค่เป็นการเดา ก็ลองติดเข้าไปดูแล้วก็ลองถ่ายดูอีกทีว่าจะลดลงได้อีกกี่ stop หรือว่าลดไม่ได้เลยนะ
ได้
ก็ลองติดดูเดี๋ยวต้องถอดไอ้จุ๊บสีส้มออกก่อน
ขอยก
ลองวางดูดิ
อ่ะแนว
แต่ว่าคงจะแบบปล่อยมือไม่ได้หรอกพี่ว่ามันน่าจะหนัก หมูต้องประคองแล้วก็ระวังอย่าเหยียบ
เป็นก็คงเป็น
เรียกว่ามันเป็นเหมือนขาที่สามมาแหละ เรายังคงต้องใช้ขาเราช่วยด้วย แต่มันก็น่าจะดูฐานกว้างขึ้นป่ะ เดี๋ยวลองที่เท่าไหร่นะ speed shutter หนึ่งต่อยี่สิบเลยใช่ไหมดูซิว่าจะเบลอหรือเปล่า
ใช่
ถ้าเบลอก็
กลับบ้าน
คือถ้าเบลอก็แสดงว่ามันไม่ได้ช่วย
อ๋อ
แต่ครูก็ต้องนิ่งให้ได้อย่างตอนเมื่อกี้ อ่ะ
อ่ะนะ เมื่อกี้เรายืนอยู่ที่ไหนวะตำแหน่งอะไรวะ
เออประมาณนี้แหละ
speed shutter หนึ่งต่อยี่สิบตะกี้นี้ตอนที่ขาเดียวมันเบลอ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสามขาแล้วมันน่าจะไม่เบลอใช่ไหมไม่รู้เดี๋ยวลอง test ดูแล้วกัน setting ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะ ยังคงเบลออยู่อ่ะ เอาใหม่ขออีกสองที เบลอไหมเมื่อช็อตตะกี้นี้มันเหมือนกับว่ามันจะไม่เบลอเลยนะ งั้นเดี๋ยวเบนจะลอง take อีกหนึ่งช็อตดูซิว่ามันจะไม่เบลอหรือเปล่า ถ้าไม่เบลอแสดงว่ามันเอาไปใช้งานได้แบบสอง stop อ่ะ อันนี้เบลอแล้วล่ะ เอ้ยแต่อันนี้คมอ่ะ อันนี้มันฟลุกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเบนให้พี่ก้าวดูแล้วกัน พี่ก้าวเดี๋ยวเบนให้พี่ก้าวดูที่หนึ่งต่อยี่สิบแบบซูม เดี๋ยวดูที่ตาพี่ก้าว อันนี้คือช็อตแรก
อืม
หนึ่งต่อยี่สิบ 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 อันนี้เบลอละ เป็นว่ามันแบบมันดูคมเหมือนกันนะ
เออ อันนี้คือใช้สามขาเหรอ
ใช่ ใช่ อันนี้ใช้สามขา ภาพสามภาพสุดท้ายอะใช้สามขา คือเป็นรู้สึกว่ามัน มันเหมือนกับว่ามันก็พอใช้ได้อยู่นะ
เออแต่ถ้าเกิดว่าปรับ speed ต่ำกว่านี้ก็น่าจะเบลอแล้วใช่ปะ
เออใช่ มากกว่านี้ก็ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะ
ก็มันดูช่วยได้อีก stop หนึ่งมั้ง
อืม
ยอมรับว่าใช้ได้นะความรู้สึกผม ยอมรับได้อะว่ามันใช้ได้จริงๆ
เออ
เป็นว่ามันได้นะ
เอาเป็นว่ามันเหมือนงี้ป่ะเอาจากการ test ของเราเองเราไม่ได้พูดว่ามันเป็นมาตรฐานของ product แล้วกันนะข้อสรุปของเราที่เรา
เออ
test มาเนี่ย คือมือครูนะติดที่เป็นจุกธรรมดาเป็น monopod ธรรมดาก็คือช่วยให้ลด speed shutter ลงได้หนึ่ง stop แต่ถ้าเกิดว่าติดสามขาเข้าไป ก็นับจากที่ไม่ติดไอเนี่ยก็คือได้สอง stop ใช้ monopod เนี้ยคือต้องมือนิ่งพอสมควรไม่ใช่ว่าโอ้ยมี monopod แล้วก็เลยโยกรู้สึกเกะกะปะ
เวลายืน
มันก็ไม่เกะกะนะ ก็ยืนให้ถูกท่า หันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ก็คือรู้ว่าขาจะเข้าตรงไหนเนาะ
ใช่ เอาให้แบบ ขามันเข้าตรงเนี้ยไม่เกะกะ แล้วก็ประคองกล้องเงี้ย
แล้วก็ทิ้งน้ำหนักที่ขาด้วย เออเดี๋ยวมีคลิปสอน monopod เดือนเนาะ
เหรอ
จะได้เออใช้มันมันได้ผลน่ะทำตัวให้มันแบบผสมผสานกับ monopod ได้เป็นอย่างดี
อ๋อ
monopod ตัวนี้นะคือรู้มาว่ามีมืออาชีพคนหนึ่งเขาใช้งานอยู่ เขาเป็นมืออาชีพถ่ายภาพกีฬากีฬาฟุตบอลนะคือถ่ายเป็นอาชีพเลยอ่ะเขาก็จะได้ไปอยู่ ringside ข้างสนามแล้วก็เก็บภาพของกีฬาฟุตบอลประจำสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะไปสัมภาษณ์พูดคุยกับเขาว่าเขามีประสบการณ์ยังไงเกี่ยวกับการใช้ขา Mogopod เพราะเขาใช้อยู่จริงๆเขาใช้ในงานของเขาอยู่จริงๆเป็นประสบการณ์ตรงเลยของคนที่ใช้เป็นแบบ
อืม ใช้อยู่ทุกวัน
เออใช้เป็นเป็นอาชีพเขาเลยอ่ะดูดีว่าเขาเออเขารู้สึกยังไงแล้วก็มันช่วยงานเขาได้แค่ไหนก็เดี๋ยวก็ตัดภาพไปที่เมืองทองธานีแล้วกัน
อ๋อ ไป
มีเสียงประกอบด้วย คุณเจนชาลินีต่างหาก
ค่ะก็ ค่ะชื่อเจนนะคะชาลินี ถิระศุภะคือเป็นชื่อจริงค่ะตอนนี้ก็ทำงานเป็นช่างภาพอยู่สโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสค่ะ
ค่ะ ก้าวอ่ะเห็นว่าคุณเจนนะใช้ขาตั้งที่เป็น monopod นะคะ
ใช
ใช้ของ iFootage ที่เป็นรุ่น
่
Mogopod อยู่
ใช่เพราะว่าถ้าจะให้ถือก็คงไม่ไหวก็กล้ามขึ้นพอดีคือหนักมากคือคือถ้ามันถือแบบแป๊บๆแบบเหมือนหยิบขึ้นมาแล้วก็ถือไงมันโอเคไงแต่ถ้าต้องแบบถือตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ยโอ้ขนาดเลนส์เจ็ดสิบสองร้อยถือตลอดยังแบบ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
ไม่ไหวยังแบบแอบมีปวดนิดๆนะจนแบบพี่เขาแนะนำว่าเออใช้ monopod ดีไหมอย่างน้อยมันก็จะช่วยแบกน้ำหนักที่ว่าเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องถือรับน้ำหนักทั้งหมดเพราะว่าไหนลำพังแค่กล้องก็หนักแล้วจะมีเลนส์อีกแล้วบางทีมันอาจจะมีมือไหวถ้าเกิดสมมติว่าเรามีตัว monopod เนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมว่ามันจะไม่ไหวเราสามารถพลิกเป็นแนวตั้งได้เลยไม่ต้องแบบมาอย่างนี้ไง
ค่ะ
คือถ้าเกิดสมมติคุณถืออย่างเงี้ยก็ต้องแบบ มันจะลำบากใช่ป่ะคือมันไม่ใช่เลนส์ตัวเล็กที่ถืออย่างนี้ได้ไงอันนี้คือเราก็แค่หมุนปุ๊บ
ใช่ใช่ ค่ะ
ตามพอลล่ามันก็ได้
ที่ใช้ตัว Mogopod เนี่ยเพราะว่ามันโอเคคุณเจนใช้มันมาช่วยในการรับน้ำหนักในการถือเล่นส์หนึ่งแล้วก็สองก็ช่วยให้มันนิ่งขึ้น
ใช ใช่ค่ะแล้วก็ในในส่วนของพวกขายืดเนี่ยมันก็โอเคไงคือบางทีเราแบบขี้เกียจต้องมานั่งแบบปลดล็อกเคยเคยปลดล็อกแล้วแบบเผลอทำหลุดแล้วแบบห่อเลือดมาแล้วว่าต้องกำลังถ่ายอยู่เนี่ย
ค่ะ
แบบห่อเลือดคือแต่แบบแต่ก็ร้องไม่ได้ก็ต้องถ่ายรูปต่อไปแต่แบบห่อเลือดไหลอยู่อะไรเงี้ยอันนี้มันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องแบบมานั่งปลดล็อกแต่ละข้อหรือมานั่งอะไรเงี้ยใช่คือมันแค่แบบ
มันหนีบใช่ไหม อ๋อค่ะ มันมันง่ายมากเลย
one click ก็แค่แบบบิดแค่นี้เองแต่ว่าต้องหมุนให้แน่นก็คือบิดปุ๊บแล้วก็ล็อกแล้วก็เอายางเกี่ยๆขึ้นมา
ค่ะแล้วมันแตกต่างยังไงกับ Monopod ที่เคยใช้ทั่วไป
Monopod ของอันอื่นก็จะเป็นหลายข้อค่ะส่วนใหญ่จะมีสักสามข้อมันจะมีแบบเหมือนแปร
ค่ะเป็นเหมือนเป็นคลิปอย่างนี้
จะเป็นคลิปกับแบบหมุน
หมุน
แต่บางทีหมุนมันก็เลื่อนเองเราถ่ายอยู่มันก็เลื่อนลง
มันเหมือนมันไม่แน่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่คือเหมือนใช้ไปสักพักมันก็จะเริ่มแบบเลื่อนลงคือคือเราว่าเราล็อกแล้วนะมันก็เลื่อนลงแต่ถ่ายอยู่แล้วเลื่อนลง
<laughs> เราก็ต้องมานั่งยืดใหม่ใช่ไหมแล้วก็
ใช่แต่ถ้าเป็นแบบหนีบก็โอเคแต่บางทีมันก็อาจจะแตก ตรงไอ้ตรงตัวคลิปก็อาจจะแตกบ้างหรือบางทีก็หนีบ
อ๋อ ค่ะค่ะ หนีบนิ้ว
หนีบมือนี่โดนบ่อยมากเลยหนีบมือเนี่ยแก้ไม่ได้จริงๆคือบางทีรีบๆไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเฮ้ยตรงนู้มาต้องรีบวิ่งไปอะไรเงี้ยปึ๊บปึ๊บ
ใช่ใช่ ก็ต้องรีบหดขาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่แต่อันนี้มันก็จะสะดวกตรงที่ว่าเราก็ปึ๊บแล้วก็ไปได้เลยไม่ต้องแบบมานั่งหดแต่ละข้ออะไรเงี้ย
อย่างนี้ก็คือมัน ค่ะ อ๋อก็คือรู้สึกประทับใจตัวนี้มากกว่าตัวที่เคยใช้มา
ใช่ก็ใช้งานสบายแล้วก็น้ำหนักไม่ค่อยเยอะด้วย
ใช้มานานยังคะ
ประมาณน่าจะสองเดือนได้แล้วค่ะ
อ๋อแล้ว
ก็มีรุ่นพี่หลายคนติดต่อแบบเออเขาก็ซื้อไปใช้เหมือนกันเขาก็โอเคแต่เขาใช้พวกวิดีโอด้วย
ก็คือค่อนข้างอเนกประสงค์เหมือนกันเนาะใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้
ใช่ แต่ตอนของเราเรายังไม่เคยใช้กับวิดีโอยังไม่เคยลองแบบพวก
ค่ะ
dolly พวกอะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนถอดหัวด้านล่างออกแล้วก็ใช้กับ
ค่ะ ค่ะ
monopod อย่างเดียว
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะให้ทางพี่ฉิมเนี่ยเข้าไปถ่ายภาพคุณเจนในขณะที่กำลังใช้ Mogopod อยู่ว่าคุณเจนใช้ยังไงแบกมันไปยังไงใช้งานยังไงไปดูกันดีกว่า
ในตัวของที่เป็น Mogopod iFootage เนี่ยมันก็จะเป็น Monopod ที่เราสามารถที่จะแค่หมุนเหมือนแค่หมุนอย่างเงี้ยแล้วก็ยืดหรือหดได้ไงมันก็ทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวไปในจุดที่ต้องการเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องห่วงว่า เวลาสมมติแบบ เดินเดินไปแล้วขายังสั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเวลาเราจะ move ไปในจุดจุดที่มีอีเวนท์ที่เกิดขึ้นถ้าเกิดสมมติว่าเรานั่งไปนั่งอ่ะมันจะไม่ค่อยมีปัญหาไงเพราะว่าเราไปนั่งเราก็ยังสามารถใช้ระดับเท่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจากนั่งไปยืนหรือว่าจากยืนไปนั่งเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในแง่ที่ว่าจะต้องมาเสียเวลาในการปลดล็อกซึ่งตัวนี้เนี่ยสมมติเรานั่งอยู่ เราก็สามารถแค่หยิบแล้วก็ ปลดขึ้นปุ๊บเราก็จะสามารถยืนได้แล้วถ้าเกิดสมมติเรายืนอยู่อย่างนี้เราก็แค่หดขึ้นมาแล้วเราก็ สามารถนั่งถ่ายรูปได้เหมือนเดิมโดยที่เสียเวลาในการเตรียมตัวเนี่ยน้อยมากก็สะดวกดีนะคะเพราะว่างานกีฬาเนี่ยคือเราต้องการอะไรที่เร็วคือมันต้องทันเพราะว่าแต่ละแคปชั่นแต่ละ moment เนี่ยมันพลาดไม่ได้คือถ้าพลาดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกฉะนั้นการเตรียมความพร้อมของตัวเองความว่องไวความคล่องแคล่วในการทำงานเนี่ยก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถเก็บ moment นั้นๆได้ไม่ตกหล่นหรือตกหล่นได้น้อยที่สุดค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจซื้อ Mogopod นะคะตอนนี้มีขายแล้วเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGoDotCOM สlatch shop ได้เลยค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะห้ามพลาดของดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาให้เห็นง่ายๆไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
คุณเจนยานทิพย์ใช่ไหม?